ตอนนี้ผมกำลังม่วนอกม่วนใจ นะครับม่วนอกม่วนใจครับนะอยู่ทางเหนือแล้วมีความสุข อากาศดี นะครับไม่ต้องไปนั่งลุ้นว่ากูจะเข้าบ้านใหญ่ไหม นะครับเฮ้อกูจะตายไหมวันนี้กูจะเข้าบ้านใหญ่ไหมอะไรเงี้ยนะฮะทุกท่านครับ นะถ้าไอ้ประจักษ์ ไม่รู้จักนะไอ้ประจักษ์ครับรู้จักผมไหม นะผมอยู่แถวๆวัดร่องขุ่นรู้จักผมไหม <laughs> วันนี้เป็นวันที่ มันเหมือนกับว่ามันมีความสุขแต่ว่า รอสัก10 โมงกว่าๆแล้วถึงจะมีความสุขเต็มที่ ถ้าหากผลออกมาว่ามีคนบางคนต้องถูกจำคุก อันนั้นก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมไป ทุกท่านครับทุกอย่างเป็นเวรเป็นกรรม ทุกอย่างเกิดจากกรรม ทำอะไรไว้ได้อย่างนั้น และถ้ามึงอยากจะแฉมึงแฉเลย มึงแฉเลย เรื่องอาจารย์ปรเมศผมขอตำหนิคุณนะครับ ท่านอาจารย์ปรเมศเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับ นะคนบางคนนะครับบางอาจ ไอ้ขี้คลอกบางคนบางอาจไปสอนท่านนะครับไม่รู้จักว่าใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ถึงแม้มึงจะพูดด้วยความสุภาพแต่มันเป็นการเหน็บแนม นะฮะทุกท่านครับ วันนี้เนี่ยผมขอพูดแทนอาจารย์ปรเมศเลยนะครับว่า วันนี้มีคนไปดูหมิ่นท่าน ท่านรับราชการมาจนปีนี้กี่ปีไม่รู้แล้ว นะอยู่ในสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นอัยการเป็นศาลเป็นตำรวจเยอะแยะมาก ตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ให้ความเคารพท่านอาจารย์ปรเมศ แต่บางอาจมีไอ้ขี้คลอกบางตัว นะ มีไอ้ขี้คลอกบางตัวบางอาจไปสอนท่าน เป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของมึงเลยกูจะบอกให้ และ การที่มึงไปทะเลาะกับพี่ นะฮะ หมอปลากับพี่น้ำฟ้า โดยมึงไปพูดจาอย่างนั้นเนี่ยนะมึงเตรียมรอรับได้เลย นะมึงเตรียมรอรับได้เลยครับ นะ คือตอนนี้สติแตกหมดแล้วครับทุกท่านครับคุณสุภาพรครับสติแม่งแตกหมด ภาษา ก็บอกว่าท่าแตก ทุกท่านครับท่าแตกครับ คือสติแตกท่าแตกเพราะว่ารู้ว่าตัวเองจะโดนอะไร นะ แต่แปลกนะคนบางคนกลับมีคนมาสะใจกับการกระทำที่เขาจะต้องโดน นะไม่มีใครสงสารมันมีแต่คนสะใจว่ามึงต้องโดนมึงต้องโดน ใครคิดว่าวันนี้มันโดนครับ900กว่าท่านกดหัวใจรัวมา ใครคิดว่ามันต้องโดนวันนี้ ขอหัวใจรัวๆมาเลยครับพี่น้องขอกดไลค์ด้วยนะครับพี่น้องครับ มึงธาตุไฟแตกแล้วธาตุไฟเข้าแทรกแล้ว นี่ถ้ากูไม่ติดงานที่เชียงใหม่นะมึงได้เจอกูอยู่ตรงนั้นแน่นอน กูติดงานที่เชียงใหม่ ก็เลยไปส่งเพื่อนเก่าไม่ได้ ขอให้ไปดีเถอะนะพี่ขออวยพร และขอกอบความกรุณาไปทั้งคู่ อย่าเหลือไว้แม้แต่คนเดียว จงไปทั้งคู่ นะ โลกนี้จะได้สวยงามสดใสครับทุกท่านครับ ดูบรรยากาศนะครับทุกท่านต้นไม้ครับ นะฮะ โลกนี้จะได้สดใสสวยงาม นะเมื่อวานก็มีการขึ้นไลฟ์แค่ครั้งเดียวตรงสนามบิน นะ อ๋อกำลังเข้าศาลโชคดีสาธุ ขอให้เจ้าพ่อเจตคุปต้อนรับมึง ขอให้พ่อเจตคุปต้อนรับมึง นะมึงรับรองได้มึงรอดยาก มึงรอดยาก นะ คนระดับท่านอาจารย์ปรเมศออกมาพูดขนาดนี้นี่นะแล้วมึงไปดูหมิ่นเขานะระวังนะ การไปพูดจายอกย้อนกับเขาเนี่ยผมว่าเป็นความไม่เหมาะสมผิดมารยาท ผิดมารยาท คุณจะมีปัญหาอะไรก็ช่างเรื่องของคุณแต่คุณผิดมารยาท นะฮะทุกท่านครับ อย่าคิดว่าผมเป็นแดงใบเล่นะครับพี่น้องครับ ทุกท่านอย่าคิดว่าผมเป็นแดงใบเล่ผมอาจารย์เฉลิมชัยก็ยังได้นะครับ วันนี้นะครับทุกท่านครับวันนี้ มันติดแน่นอนนะครับทุกท่านครับ นะโอ้แม่เจ้าวันนี้มันติดแน่นอน วันนี้มันต้องโดนศาลลงโทษ แล้วกูนี่นะครับจะจุดประทัด 1,000 นัด สวัสดีครับพี่ส้มนะอุ้ยเสียงไปไหนวะอาจารย์เฉลิมชัยเข้าสิงนะ รู้สึกม่วนอกม่วนใจ นะครับ ตอนนี้ไอเกียรตินะครับรู้สึกม่วนอกม่วนใจอยู่เมือง เจียงใหม่เจ้านะครับ นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็จะไปกินข้าวซอย นะกินข้าวซอยนะฮะ นะทุกอย่างเลยจะกินข้าวซอย จะกินแกงฮังเลจะกินโต นะวันนี้ผมจะกินอาหารเหนือให้เต็มที่เพราะว่านานๆจะเข้ามาเชียงใหม่ทีนึง นะฮะ นะครับนานๆผมจะมาเชียงใหม่ทีนึง ผมก็ต้องกินอาหารเหนือ นะไม่ใช่มาเชียงใหม่แล้วไปกินอะไรนะ ข้าวไข่เจียวไม่เอาครับมันต้องกินอาหารเหนือให้ได้วันนี้ก็เลยมาร้าน ของเชฟยุ่นนะฮะข้าวซอยฟ้าหาม นะเขาเป็นแชมป์รางวัลชนะเลิศปี59เพียบ ผมลองกินแล้วเมื่อวานนี้วันนี้ติดใจกลับมากินใหม่ครับ นะครับ ทุกท่านครับแต่เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจไปด้วยนะครับอย่าเขาเรียกอย่าไปฝังใจนะไม่ใช่เขาประกาศมาว่ายกฟ้องแล้วทุกคนเป็นลมนะไม่เอานะ ประกาศมายกฟ้อง มีคนเป็นลมไม่เอานะเราต้องเตรียมใจเผื่อไว้ด้วยว่าเรายังไม่รู้ว่าผลคำพิพากษาเป็นอย่างไร นะเราไม่รู้ว่าผลคำพิพากษาเป็นอย่างไรแต่เรามีความปรารถนา เรามีความเชื่อ ว่ากระบวนการยุติธรรมสามารถลงโทษคนผิดได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องชมพู่ นะเป็นกำลังใจให้คุณสาวิตรี เป็นกำลังใจให้กับท่านอัยการ นะครับเป็นกำลังใจให้กับโจทก์ร่วม นะครับวันนี้ถ้าหากมีการลงโทษนะครับกรุณาคัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับ อย่าลืมเรื่องนี้นะครับ อย่าลืมเรื่องนี้นะครับคุณสาวิตรีครับ นะครับถ้ามีการลงโทษคดี288แล้วมีการค้านมีการขอประกันตัวอย่าลืมคัดค้านนะครับ นะครับ ไม่อายครับพี่ผมไม่อาย นะ พี่เลิฟผมไม่อายครับ ตอนนี้ผมพูดในฐานะยูทูบเบอร์ครับ ในฐานะยูทูบเบอร์ครับไม่ได้ไม่เกี่ยวกับทนายอะไรครับผมเป็นตัวตนของผมในการไม่ได้ใส่ชุดคุย นะครับ เสื้อธรรมดามาเที่ยวมาแอวเหนือ นะฮะ นะครับอย่าลืมคัดค้านการประกันตัวนะฮะถ้าหากมีเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่าอัยการโจทก์หรือทนายโจทก์น่าจะรู้ นะฮะ อ๋อวัดร่องขุ่นอยู่เชียงรายครับผมแค่ยืมวิญญาณอาจารย์เฉลิมชัยมาเฉยๆ นะ ฮะ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นเพียงความคิดเห็นของยูทูบเบอร์ ผมอีคิว นะผมไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ทนายในศาล เพราะฉะนั้นอย่ามโนอย่ามโนนี่ผมไม่ได้เอาชุดคุยมาใส่ผมไม่ได้อยู่ในศาล นะอันนี้ยูทูบเบอร์ ชื่อว่าทนายสมเกียรติหรืออีคิวซัง พี่ท่านใดรับไม่ได้กรุณาจรลีออกนะครับ อย่าต้องให้อัญเชิญนะฮะ รับไม่ได้ให้จรลีออกไป นะถูกใจก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ถ้ารักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆกดยานๆนะขอยืมมาหน่อยนะฮะ นะขอยืมของป้ายานมาหน่อย <laughs> นี่ขนาดเขากินข้าวกันแล้วผมไม่กินนะรอก่อนกินไปก่อนนะ ฮะกินไปก่อนครับผมบอกให้กินไปก่อนเดี๋ยวผมตามเข้าไป นะครับ ทุกท่านครับ มันไม่ใช่เรื่องอะไรคือมันมีทั้งคนรักคนเกลียด เคยฟังเพลงทั้งรักทั้งเกลียดไหม ในชีวิต ไอ้จอรอมันก็มีทั้งคนรักคนเกลียด ทนายสมเกียรติก็มีทั้งคนรักคนเกลียด เราไม่สามารถห้ามจิตใจคนอื่นได้ และผมพูดตรงๆตรงนี้เลยว่าผมเกลียดมันผมไม่ชอบมันเหม็นขี้หน้ามันเพราะว่านิสัยมันไม่ดี นะฮะเข้าใจไหมฮะนิสัยมันไม่ดีแล้วผมผิดตรงไหนผมไม่ชอบขี้หน้ามันอ่ะ เนี่ยปู่มุนีผมก็ไม่ชอบอ่ะมีอะไรเปล่า ปู่มุนีผมไม่ชอบครับเขาชอบพูดความจริง เห็นไหมครับ มันเป็นเพียงคอนเทนต์มันเป็นเพียงการไลฟ์สดมันเป็นเพียงการแสดงความรู้สึกความเห็น ผมไม่ชอบปู่มุนีครับที่เอาพวงหลีดมาเอ้ยไม่ใช่เอาดอกไม้มาให้กำลังใจใครบางคนผมไม่ชอบ นะผมไม่ชอบครับ ไอ้ไหมผมพูดตรงๆผมไม่ชอบปู่มุนี นะเอา อะไรดอกไม้เป็นช้อนอะไรมาให้ใครบางคนด้วยความเคารพอะไรกำลังใจ นะ ทุกท่านครับ มันคือ เขาเรียกอะไรอันนี้คือช่องส่วนตัวผม นะครับโอ้ร้อนก้นไหมเปลี่ยนข้างเป็นข้างเอาไหม เอาต้นไม้บังบังหน่อย นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีใครชอบจอรอมั่งอ่ะตอบผมหน่อยดิมา อ่ะ ใครไม่ชอบ ใครไม่ชอบจอรอ กด9มาอ่ะกด9มา มาเลยใครชอบกด0อ้าว มาเลย ใครไม่ชอบกด9มาใครชอบกด0เนี่ยพี่ประจักษ์ ไอ้ประจักษ์ ไอ้มาเบิ่งเด้อ ผมไม่ได้เป็นคนเดียวเด้อไอ้เด้อ นี่ภาษาอีสานทางเหนือเลยนะ เห็นไหมครับมีพี่ๆผมกี่เป็นพันคนเนี่ย นะฮะเขาก็ไม่ชอบไอ้จอรอนะครับ มันไม่ใช่ว่าผมคนเดียวนะผมไม่ได้ผิดปกตินะมีไอ้ประจักษ์นั่นนะผิดปกติ นะ เนี่ยเขากด9มาหมดเนี่ยไม่มีใครเขาชอบมันเนี่ยเพราะอะไรหนึ่งนิสัยไม่ดี โอหังยโส ดูถูกผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองอย่างนี้ได้ยังไง ฮะ ปกติคนเป็นจอรอมันต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวปิดปากคำปิดปากปิดคำไม่ใช่ออกมาพูดจาหยิ่งยโสโอหังออกทีวี นะทำไมความรู้สึกของผมที่เหม็นขี้หน้าคนมัน ผิดกฎหมายข้อไหน ผมไม่ชอบขี้หน้ามึงเนี่ยกูผิดกฎหมายข้อไหนครับ กูไม่ชอบมึงทั้งเมียทั้งผัวเนี่ยกูผิดข้อไหนครับ นะฮะ แต่ไอสิ่งที่มึงกำลังจะโดนตอน10 โมงกว่าๆเนี่ย มึงเอ้ยขนหัวลุกเลยมึงงานเนี้ย สวรรค์วิมานต่างๆที่มึงสร้างมานะ ไอ้งู5 ตอนของมึงเนี่ยนะครับรับรองได้ครับมึงเป็นลัดดาแลนด์2แน่นอน ไม่นานนะครับนกจะไปทำรังนะไม่นานนะครับ มันจะไปขี้ใส่อะไรเงี้ยนะครับรับรองได้เลย ทุกท่านคอยดูก็แล้วกัน นะไม่เชื่อเดี๋ยวรอดู วันนี้วันที่20นะครับ มึงจำไว้เลยนะอันนี้เมื่อวานนี้ไปเจอพระอาจารย์มาด้วยโอ้โหถามอาจารย์เลยอาจารย์ครับ เลข20นี่ดีไหมอาจารย์บอกไม่ดีนะโยม อ่ะทำไมครับอาจารย์ ก็นี่ไงเลข2ดาวจันทร์เนี่ยมันคู่กับดาวมฤตยูหรือดาวมรณะ นะมันหมายความว่าคือ เลขคู่นี้มันเจอดาวมรณะเข้าไปคำว่ามรณะหรือมฤตยูทุกท่านก็รู้อยู่แล้วว่าสยองขนาดไหน เพราะฉะนั้นนะฮะ ไปทั้งคู่แน่นอนครับเขาบอก พระอาจารย์นั้นบอกว่ามันเป็นดาว มรณะซึ่งอยู่กับอะไรมันจะไม่ดี นะฮะ